Fake News Circle วงจรข่าวปลอม รู้หรือไม่ที่ Fake News มีอยู่มากมายเป็นเพราะเหตุใด ก็เพราะปั้น ปั่น แชร์ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างของการเป็นนักปั้น ปั่น แชร์ เขาคนนี้อาจดูเหมือนนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ เป็นลูกชายของใครสักคน แต่รู้ไหม เขาคือสายปั้น ปั้นข่าวปลอม ทั้งแบบทำเอาขำ อำเพื่อนเล่น เรียกยอดไลค์จนถึงหารายได้ และนี่คืองานใหม่ที่เพิ่งรับมา ยาสมุนไพรไม่ผ่าน อย. แต่สรรพคุณครอบจักรวาล จากตำราพันปี และยังต้านโควิดได้อีกตั้งหาก ปั้นข่าวเสร็จ แชร์ทันที เงินก็ได้ งานก็ง่าย ข่าวดูเกินจริงแบบนี้ แต่หลายคนก็อาจหลงเชื่อ ส่วนคนนี้เป็นสายปั่น จับข่าวจริง ผสมข่าวเท็จ ชอบก็เชียร์ เกลียดใครก็ขยี้ ต่อเติมเสริมแต่งจนแยกไม่ออก เธอก็ไปเจอข่าวปลอมที่แชร์ต่อๆมาจากคนในครอบครัว จากคนใกล้ชิดบ้าง ได้มาก็ปั่นต่อ ดาราคนนี้ไง กินรีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้ แล้วไม่ติดโควิด เม็ดเดียวเห็นผล ทั้งป้องกัน ทั้งรักษา เรื่องนี้ต้องขยาย กระจายข่าวปลอมโดยไม่คิด แล้วข่าวปลอมที่ทั้งปั้นและปั่นจากคนในบ้าน ถูกส่งต่อๆกันไป จากนั้นวนกลับมาถึงคุณพ่อบ้านแม่บ้านสายแชร์ ที่เขาจะแชร์ด้วยความหวังดี แชร์ลงหมดทุกกลุ่ม กลุ่มครอบครัว หมู่บ้าน สมาคมศิษย์เก่า เพราะหวังดีเลยส่งต่อๆกัน เตือนว่าข่าวปลอมก็อาจจะน้อยใจ และไม่ใช่แค่แชร์เท่านั้น ยังหลงเชื่อด้วย แบบนี้ไงครับ กดสั่งซื้อ โอนเสร็จ ของมาส่ง แจกกันกินครบทั้งบ้าน คนในบ้านก็ไว้ใจมันใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะครับ ไอ้วงจรข่าวปลอมนี้ ที่เราเราทั้งสร้างและแชร์กันอยู่ทุกวัน มันจะกลับมาทำร้ายเรา และคนในครอบครัวเราโดยไม่รู้ตัว หยุดวงจรข่าวปลอม ไม่ปั้น ปั่น แชร์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์